หมายหนีดิ
แม่โดนแตะจากข้างหลังครับ ตีบอลไปได้ครับ สามคะแนน
โอ้โหนี่มั่นใจทีเดียว
โอ้
นี่เอาแล้วครับ
ตรงนี้
แม่ ต้นเกมมานาทีแรกนี่ PALADIN บี้มาแล้วสี่คะแนนนะครับตอนนี้แต้มสี่สิบสี่หกนะครับ
ครับ ได้เป็น and one อีกลูกหนึ่งครับเป็น three point play นะ
สังเกตนะกรรมการเราชุดนี้ค่อนข้างที่จะเสื้อต้องทับในนะนะฮะ
เรียบร้อยครับเป็นจริงๆเป็นกติกาสากลด้วย
เรียบร้อยครับ นี่กาสากลใหม่นะครับนะฮะ
ครับผม โอ้โหนั่นไม่ได้ครับ
ก็ว่าอยู่ก็ว่าจะไม่เล่น อะไร
ยังอยู่ที่หกคะแนนครับนำอยู่ครับ แฟตไฟฮะ ข้ามมาที่ อยู่ที่
ถ้าพรุ่งนี้มันดูมึงต่อไปเลยห้าสิบแต้ม
สุครับตอนนี้ฮะ สุชนครับชน
เชื่อกูวันพุธอ่ะ ต่อมันดูเลยห้าสิบแต้มเกินแน่นอน
ลูกนี้ หลอกเหมือนจะส่งในชุดเองครับพลาดนิดนึงฮะ
เอ้ย มาแล้วนี่
ตัดบอลได้แล้วครับติวมาได้นะครับโดย
มาถ่ายดิ
ไผ่ครับมาที่ชนชนลองหนึ่งจังหวะนี้ครับโอ้โหครับ
นี่หล่อ
แกเหนือชั้นมากฮะลูกลูกลักษณะตัวต่อตัวนี่เอาแกไม่อยู่อะ
เฮ้ย ได้ปะเนี่ย
สวยงามสวยงามไอ้ลูกนี้ผมหลับทิปจังหวะสองเลย
ได้ปะเนี่ย เมธ
เหรอ
มันเห็นปะเนี่ย
จริงเลยเอ็งจริงใจมาก
ไปได้พี่พี่เห็นไม่เห็นกันเรื่องมัน
เห็นจริงใจครับผม
เลยไอ้แข็ง
เลอ
ตาเหมือนผมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยบังแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วครับโอ้โห นี่ครับตัวต่อตัวเอาอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับลูกนี้ตัวต่อตัวนี่
โอ้ยเยี่ยมเหมือนผู้จัดการ
ผมมองว่าแฟตไฟนี่ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างจะดีฮะ
ความน่ากลัวนะครับความน่ากลัว
ครับผม
เออเนี่ย
ไม่จริงจริงไม่มาห้าหกตัวครับผมนะฮะ
ครับ
มึงไม่ต้องเอาใจกูมาก
คือแกจริงๆอยากมาเยอะกว่านี้แต่กลัวว่าเวลาหารกันเหลือ
ครับ
ไอ้สัตว์กางเกงใน
คนน้อยนะผม
เหรอ โอ้โหนิสัย
อย่างนี้หารกันเหลือเยอะๆนะ
โอ้โห
เออเออเออ
ครับนะฮะ
โอ้ยวิ่งวิ่งไม่หยุดเลยนะเว้ย
แล้ววิ่งรางวัลเราไม่ได้มีเยอะมากมายในขนาดนั้นนะครับโอ้โหมาน้อยๆคนนั่นดีกว่านะครับเหลือเต็มๆนะครับผม
ครับผม
น้ำแตก
ไปมาที่สุครับผม สุ โดนแม่เกือบโดน steal เหมือนกันนะ แต่ยังอยู่ครับ หายไม่ถึงลูกนี้ครับ
ไม่แดกเลยนะตอนนี้เดี๋ยวอ้วกอีกแล้ว มึงไม่เป็นห่วงกูอ้วกเหรอ โอ้ยแต่ลำบากอ่ะ วันนี้แมนไอโฟนะ
แม่พาราดินตามไปสองคะแนนครับตอนนี้
แม่พารินเข้ามาอีกสองคะแนนนะ
แม่เอาใจช่วยพาราดินเลยนะตอนนี้นะฮะไล่มีสองลูกเกมจะสนุกกว่านี้นะครับ
ว่า ทุกคนทุกคน
สำหรับคู่ที่จะแข่งขันในคู่ต่อไปนะครับพี่เอครับ
เร็วเร็วเร็ว
ส่งรายชื่อได้เลยนะครับ
อ่า รับใบรายชื่อที่
ค่าตั๋วก็ไม่ได้เนี่ย
โต๊ะเทคนิคครับแล้วก็ ส่งได้
อ่ะ
ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีมที่จะแข่งต่อไปครับสิงห์สนามนอกครับกับสื่อสารนะ มาถึงแล้วนะครับรับใบส่งชื่อนะครับที่กรรมการเทคนิคนะครับแล้วก็
โต้รับไปส่งชื่อเร็ว
เขียนรายชื่อของท่านครับหมายเลขแล้วก็ผู้เล่นนะครับเป็นชื่อเล่นนะฮะ ส่งพวกเรานะฮะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคนเข้าโรงพยาบาลไหนสัตว์
ครับ ได้สองคะแนนครับพลดินครับ
แล้วส่งตัวด้วย
อืมบิดข้อมือ
บิดข้อมือแต่ว่าเป็นจังหวะสะกิดนิดนึงนะ
ครับผม
แม่
นี่ครับโอ้โหไม่ต้องมองเลย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันขึ้นเร็วนักวะ
ไม่ได้ลงพี่
อ๋อไม่ได้ลง
อันนี้เป็นเทคนิคพี่ เออเทคนิคเทคนิคในการประหยัดพลังงานด้วย
ครับ
สูตรนี่เหนือชั้นมากครับไม่ต้องมองเลยฮะพอ rebound บอลได้นี่
เฟี้ยงเลยเป็นพอดีครับพอดี
ส่งเลย ครับผม อืมเบี้ยวครับออกขวาฮะตรงนี้สุ rebound บอลได้ครับ control บอลมองมาหาเพื่อนนะฮะ โอ้ย พลาดกันลูกนี้พยายามจะไขว้หลังครับ โอ้ลูกนี้สวยงามครับ
สองคะแนนนะครับแหม
ลูกนี้สลับมือครับลูกนี้
มาร์กนะครับมาร์ก
โอ้นี้ ถือว่าใหญ่มากเลย
อยู่ในสนามนี่หล่อทุกคนนะครับ
ไปครับกลับมาที่สุ ข้ามไปที่ชน ชน แม่หลุดมือครับ โอ้วอบอกว่าหลุดมือครับ
มาแล้วนะครับ โอ้โหนี่
โอ้ยสลับมือทีนึง โอ้ครับ เป็นบอลอีกสองบอลครับอีกสองคะแนนของ อ่า
นี่ฮะมาแล้วนะครับ
ครับมาแล้วครับ สามคะแนนครับ
แม่ น้องบอลนะครับยี่สิบเก้า
โอ้โหลูกนี้ชนบอกเรียกไม่ทันนะลูกนี้ส่งไปก่อนนะขอโทษกันเลยฮะ
แม่PALADINนี่มาแล้วนะครับPALADINเข้ามาแล้วสี่สิบเก้าต่อห้าสิบสี่ครับตอนนี้
มาแล้วครับ บอลของPALADINครับอยู่ที่PALADIN PALADINตายมาจำชูดครับอีกสองคะแนนไม่ได้ครับตรงนี้ ที่บาบอลเป็นของ แฟตไฟครับแฟตไฟมา ไทยครับโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับมันแน่นเหลือเกินนะ ถ่ายมาให้สุ วอไปไงครับไปได้ไหมครับไม่ได้เหมือนกันครับ สามคะแนน อื้อหือ โอ้ครับลูกนี้
แม่ จริงๆมันเหมือนลูกง่ายแต่ไม่ง่ายเพราะตอนนี้บาสมันลื่นอ่ะจริงๆบาสมันลื่น
เปลี่ยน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 
บาสมันลื่นจริงๆครับทุกคนเหงื่อค่อนข้างออกมาเยอะนะฮะ
ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ เออนะเพราะว่า
เฮ้ยถ้ามาป่านนี้ไม่ต้องมาก็ได้แล้วมั้ง <laughs> เป็นตัวน่าเป็นนักกีฬาแฟตไฟใช่ไหมครับนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ใช่ไหม บาสมันลื่นนะฮะจริงๆนักกีฬาเรานี่แม่ดูแล้ว
อ่า เหงื่อเต็มตัวทุกคนนะ
ใช่
ลูกนี้ครับแก้ตัวไม่ได้ฮะ
เมื่อกี้นี่ชูไปสี่ลูกติดนะครับตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับบาสเกตบอลเป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะ
rebound บอลเป็นของแฟตไฟ่ครับแฟตไฟก็ถ่ายไปเลยครับให้ชนครับ
แม
โอ้โหนะถ้าหลุดเดียวนี่แกพลาดยากฮะ
จะขึ้นเร็วจริงๆนะชนเนี่ยฮะ
เร็วมากฮะ
ไม่ได้ลงอ้อ <laughs> เล่นเล่นเป็น
แก้ให้ด้วยเป็นไงเห็นไหมเออ
เออเล่นมุกแม่เล่นเป็นแล้วเรามาตั้งคณะเดียวกันนะผม
ไม่ได้ครับนี่แต่บาวันไม่เลยครับมาอีกแล้วครับ มองไม่เห็นบอกว่าโอ้โหโทษนะเมื่อกี้
โทษนะแกแกหลอกส่งสิบสามนะแม่
อืม
พลาดไปเองครับ แม
อ่าดูนี่ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ครับ
่ คะแนนพาราดินก็ตามมาติดๆแล้วนะสี่สิบเก้ากับห้าสิบหกนะฮะ
ครับผม
แม่ถ้ามาร์คชูทักสองคะแนนก็จะกลายเป็นห้าสิบเอ็ดนะอ้าว
นะ
นะ
เราก็อยากให้เก็บสูสีคุกกี้ฮะ
เกม เอาละครับ นี่อยู่อยู่ใน quarter ที่สามนะครับนะ
ครับผม
นะฮะ อย่างเล่นกันคู่ขี้ขนาดนี้นะครับอ่ะเอาใจเชียร์มาร์คต่อไป
ผมว่า
นะครับ
ยาวๆเหมือนเดิมนะคู่นี้ น่าจะเหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้นะที่ไปเอาชนะกันใน quarter ที่สี่ แต่ในความ ถ้ามองว่าทีมใดเป็นต่อนี่ผมมองว่าแฟตไฟยังเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะ
ยังไม่ต่ออยู่ประมาณหกคะแนนครับ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เป็นต่ออันนั้นเป็นคะแนนนำครับผม
ผมตอนนี้ผมว่า PALADIN น่าจะดีขึ้นนี่ฮะห้าสิบเอ็ดมาแล้วนะฮะ
มาแล้วฮะโอ้โหเนี่ย ชื่ออะไรครับคนนี้
ดูคะแนนนะคะแนนเท่าไหร่ครับ คะแนนเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดครับคะแนนครับ
คะแนนโมได้ดูโทรศัพท์เออดู
มัวแต่เล่นไลน์
ออนไลน์ฮะ วอครับ วอเข้ามาที่พี่ป๊อป พี่ป๊อปหลบหนึ่งจังหวะครับถ่ายมาที่อุ้มลูกนี้มันโดนตัดบอลฮะแหม ยังเป็นบอลของแฟตไฟฮะ ต่อเลยครับ
เสียงออดนี่เป็นเสียงช็อตไม่เอาเอา shot clock นะครับ
ช็อตคอกครับผม ท่านี้ก็เล่นต่อได้เลยฮะ อ่าพี่ป๊อปครับฟาวฮะ
แปดสิบเก้านะครับป๊อปฟาวนะครับ สองบอลนะครับสองบอล ก็ลงโทษโดยแดนนะครับแดน PALADIN แม่ นิดเดียวครับนิดเดียวครับสำหรับแดน แม่ทำไม่ได้นะครับสำหรับแดน
ไม่ได้แล้วเป็นไงครับดูเพลงนี้ครับของไผ่ครับไผ่
โดนสวนกลับครับ
แล้วก็มาที่ชนครับชนดึงไว้หนึ่งจังหวะครับ ไผ่โอ้โหมันแน่นนะ
นอกจากมันแน่นแล้วมันใหญ่ด้วยนะครับผม
ไผ่บอกกูถอยดีกว่า กูไม่ไหว
นี่ฮะข้อขาดีทีเดียวแม่นี่ฮะ
นี่ไงครับโอ้โหนี่ครับเขาเรียก ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆครับ
มันสะบัดข้อขานี่เป็นผมนี่ถึงกระดูกหลุดเลยนะผม
ไขว้ไปไขว้มาเนี่ยโอ้โห
โอ้โห PALADIN ครับอย่ายอมครับ
สามไม่ชูดเองเลยครับโอ้ติดข้างดีบาบอลเป็นของแฟตไฟฮะมาที่พี่ป๊อปฮะ นี่ผู้จัดการทีมฮะ หายมาที่ชน วอครับวอไม่ชูดนะไม่ชูดเองครับ ลูกนี้
แม่
โอ้ไต่ของห่วงครับ
ลูกนี้ ไวกับไวนะครับ
ชนครับ แกไม่ชูดแค่แกลองหนึ่งจังหวะครับมาที่ไผ่ไผ่ ไผ่ขอมั้งครับลูกนี้ <laughs> ติดกับห่วง
เอาแล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะสวยงามครับ
โอ้นี่โอ้โหวางง่ายๆเลยลูกนี้ครับสองคะแนนครับให้กับพาราดินนะ
มาร์กนะครับมาร์ค
มาร์คครับ โอ้หมดเวลาครับ ครับ